แปดสิบเก้า ปีเนี่ยประการแรกก็คือว่าระบอบพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ย เราเข้าใจตรงกันไหม นะครับมันยังไม่จบสิ้นนะฮะแต่ว่าไอ้ข้อที่แย้งว่าพระมหากษัตริย์ไม่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ย จะเป็นจริงไม่จริงเนี่ยคงต้องคุยกันทางวิชาการและมีหลักฐานนะครับ ปัญหาอีกประการหนึ่งในช่วง แปดสิบเก้า ปีเนี่ยก็คือเรื่องของความขัดแย้งทางการเมือง ของกลุ่มอำนาจต่างๆแล้วก็ในประเทศที่เพิ่งเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยสถาบันรัฐสภานักการเมืองก็ยังไม่เข้มแข็งเนี่ยแต่สถาบันที่เข้มแข็งอยู่เสมอก็คือทหาร เพราะอย่างอย่างใน ในประเทศเซาท์อีสเอเชียเนี่ยก็จะพบว่าในช่วงสมัยก่อนที่เขามีรัฐประหารก็บทบาทของทหารก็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 โดดเด่น นะครับ อันที่สามเนี่ยคือเรื่องของโซเชียลมีเดียที่จะไปทำให้ไอ้ไอ้ไอ้สองข้อแรกเนี่ยมันมันมัน มันขยายผลมันวุ่นวายบานปลายนะครับอันนี้ก็ถ้าจะบอกมันก็เลยนำมาซึ่ง แปดสิบเก้า ปีก็นำมาซึ่งรัฐประหาร สิบสาม ครั้ง นะครับแล้วก็นำมาซึ่งรัฐธรรมนูญ ยี่สิบ กว่าฉบับ มันมีปัญหา เราปฏิเสธไม่ได้ว่า มันมีปัญหา อาจจะกล่าวว่าการ เปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย คล้ายๆมันจะยังไม่เสร็จสิ้นเนี่ย นะครับมันยังไม่ได้เสร็จสิ้นจบ เป็นที่ยอมรับตกลงกันทุกฝ่าย เพราะว่าในทุกๆระยะเนี่ยก็จะมีการพูดว่าตกลงแล้ว คล้ายๆกับ เรายังไม่เป็นระบอบพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ ซึ่งอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ต้องถกเถียงกันนะ นะครับ ว่าตกลงแล้ว อะไรคือเป็นตัวชี้ ที่บอกว่าไม่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็มองว่ามันอยู่ใต้รัฐธรรมนูญไปเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่หลัง ยี่สิบสี่ มิถุนาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความเห็นต่างกันตรงนี้ก็จะ จะจะมีจะมันจะเป็นตัวขับเคลื่อนโดยเฉพาะหลังในช่วงปลายรัชกาลที่เก้ากับช่วงต้นรัชกาลที่สิบก็จะมีการกระแสนี้กลับเข้ามาอีกปัญหาอีกประการหนึ่งในช่วง แปดสิบเก้า ปีเนี่ยก็คือเรื่องของความขัดแย้งทางการเมือง ของกลุ่มอำนาจต่างๆแต่เดิมทีก็จะเป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างของกลุ่มคณะราษฎรด้วยกันเอง คือเป็นกลุ่มของอาจารย์ปรีดีก็ดีกลุ่มจอมพลปนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นความขัดแย้งระหว่างกลุ่มทหารนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ปัญหาประการที่สองก็คือว่ามันยังมีความขัดแย้งทางการเมืองที่ไม่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับข้อหนึ่ง เป็นเรื่องผลประโยชน์ นะครับเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของอำนาจที่ ช่วงชิงแข่งกัน ภายใต้เงื่อนไขที่ว่า ยังไม่เคารพกติกาซะเต็มที่ นะครับ แล้วไอ้ไอ้การแข่งแย่งแย่งชิงกันระหว่างคณะบุคคลที่มีอำนาจทางการเมืองเนี่ยไล่ตั้งแต่ การแตกแยกกันในระหว่างคณะราษฎร การเกิดกลุ่มทหารนะครับการสืบสานกลุ่มอำนาจทหาร ทหารแตกกันเป็นสามฝ่ายเองเช่นหลังหกตุลาก็จะมีทหารฝ่าย ทหารทหารผู้ใหญ่ ทหารยังเติร์กนะครับแล้วก็อาจจะเป็นกลุ่มจปรห้านะครับอะไรแบบนี้มันก็จะ มีปัญหาขัดแย้งแล้วก็จะมีเรื่องของ นักการเมืองนะครับที่แต่เดิมทีก็ผูกอยู่กับทหาร แต่ตอนหลังก็เติบโตขึ้นมานะครับก็เป็นการช่วงชิงระหว่างกลุ่มทุนกลุ่มทหาร และก็มักจะมักจะไปโยงใยกับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ มาเกี่ยวข้อง และในเมื่อถ้าข้อหนึ่งมันยังไม่ได้จบสิ้นเนี่ยว่าตกลงแล้วอยู่ใต้หรือไม่ใต้เนี่ยก็ยิ่งไปกันใหญ่อันนี้คือสอง สองประการนะที่เราเห็นในแปดสิบเก้าปีเนี่ย ทีนี้ประการที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของไอ้ เทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่เข้ามามีบทบาทในการทำให้ความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยมันทวีความรุนแรงขึ้น คือความขัดแย้งทางการเมืองมันก็มีอยู่ตลอดอาจจะใช้วิธีการ ปราศัยวิธีการแจกใบปลิวนะครับ หรือวิธีการออกวิทยุบ้างวิทยุยานเกราะสมัยสมัยก่อนหกตุลา แต่พอเราเข้าสู่ยุคไอ้โซเชียลมีเดียเนี่ย สังเกตได้ว่า ไอ้การดึงดึงดึงคนเข้ามาเกี่ยวข้องดึงประชาชนเข้ามาเป็นฝักฝ่ายเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะฉะนั้นไอ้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 ปัจจัยประการที่สามเนี่ยคือเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย มันก็มีส่วนที่ทำให้ความขัดแย้งมันรุนแรงมากเพราะว่าสามารถระดมคนได้อย่างรวดเร็ว ที่จริงมันก็เริ่มมาตั้งแต่สมัย สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับว่ามีม็อบมือถือมันก็จะระดมคนมาได้นะครับแต่ก็มีข้อจำกัดแต่พอ สี่แปด สี่เก้า มันมีโทรทัศน์ดาวเทียม นะครับช่อง เอส ที วี แล้วก็มีช่องต่อมาก็มีช่อง พี ซี วี ของนปชอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเมื่อสามารถดึงคนมาเป็นจำนวนมากขนาดนั้นเนี่ยโอ้โห มันก็ วิกฤตการเมืองเกิดขึ้นแล้วไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยครับ ไอ้ผลกระทบของเทคโนโลยีที่มันเป็นเป็นช่วยในในการที่ทำให้ความขัดแย้งมันขยายผลและส่งผล ที่ค่อนข้างจะวิกฤตนะครับก็คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า อาหรับสปริง อาหรับสปริงเนี่ยมันเป็นผลมาจากไอ้มือถือ BlackBerry อะไรช่วงนั้นนะครับ และแม้กระทั่งในประเทศอังกฤษถึงแม้จะไม่มีความขัดแย้งทางการเมืองแต่มีความขัดแย้งในเรื่องสีผิว มันมีเรื่องของตำรวจไปจับคนผิวสีทางตอนเหนือของลอนดอนที่บริเวณเมืองที่ว่าท็อตแนมเนี่ย นะครับแล้วก็มีการส่งข้อความ แล้วก็บอกว่าให้ตำรวจใช้ความรุนแรงก็คนก็ออกมาเยอะจนเรียกว่าตอนนั้นนายกรัฐมนตรีเดวิดแคเมรอนเนี่ยเกือบจะควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ แล้วก็บอกว่าถ้าอีกไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงถ้าควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ก็จะให้กำลังทหารเข้ามานะครับอันนี้ขนาดประเทศที่เขา การเมืองเขาลงตัวนะแต่ว่าไอเนี่ยไอตัวเนี้ยมันสำคัญแม้กระทั่งประเทศจีน มณฑลซินเจียงอ่ะที่มีพวกคนจีนที่เป็นมุสลิมอุยกูร์เนี่ย เขาก็มีปัญหาเรื่องเอ่อใช้ไอ้ระบบ ไอ้โซเชียลมีเดียในในการที่จะขยายผล คือทางรัฐบาลกลางจีนก็ส่งนะครับส่งคนจีนฮั่นเนี่ยเข้าไปในนั้นเพื่อจะไปสลาย ไอ้ความเข้มข้นของอุยกูร์เขา แล้วก็จะมีการปะทะกันทางวัฒนธรรมที่มันไม่ไม่ต้องกัน แล้วก็พอถึงเวลาก็จะมีส่งอีเมลส่งอะไรออกไปเนี่ยแล้วก็บอกว่าคนอีกฝั่งหนึ่งมารังแกผู้หญิงของอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ข้อมูลก็วนไปวนมาจนกระทั่งออกมาก็ฟันกันฆ่ากัน จนในที่สุดรัฐบาลท้องถิ่นเองกับรัฐบาลกลางเนี่ยเขาก็ตัดสินใจว่าต้องตัดสัญญา สองสาม สัปดาห์กว่าเรื่องจะยุติ เพราะฉะนั้นสามปัจจัยระบอบพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ย เราเข้าใจตรงกันไหม นะครับมันยังไม่จบสิ้นนะฮะ อันที่สองจริงๆอาจจะจบแล้วแต่คนมันก็คุยขึ้นมาอันที่สองเนี่ยนะครับก็คือเรื่องเป็นเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองปกติเรื่องแข่งแย่งผลประโยชน์อำนาจอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ในประเทศที่เพิ่งเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยสถาบันรัฐสภานักการเมืองก็ยังไม่เข้มแข็งเนี่ยแต่สถาบันที่เข้มแข็งอยู่เสมอก็คือทหาร เพราะอย่างอย่างใน ในประเทศเซาท์อีสเอเชียเนี่ยก็จะพบว่าในช่วงสมัยก่อนที่เขามีรัฐประหารก็บทบาทของทหารก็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 โดดเด่น นะครับ อันที่สามเนี่ยคือเรื่องของโซเชียลมีเดียที่จะไปทำให้ไอ้ไอ้ไอ้สองข้อแรกเนี่ยมัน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 ขยายผลมันวุ่นวายบานปลาย แปดสิบเก้า ปีก็นำมาซึ่งรัฐประหาร สิบสาม ครั้ง นะครับแล้วก็นำมาซึ่งรัฐธรรมนูญ ยี่สิบ กว่าฉบับ
เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าว กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว ประชาชนในชาติเกิดความรักความสามัคคี
ระดับโลกเนี่ย ในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ประเทศไทยก็ ทำรัฐประหารเป็นอันดับที่สองของโลกคือประมาณ แปด ครั้ง ส่วนอันดับหนึ่งเนี่ยก็คืออาร์เจนตินากับกรีซแต่ปรากฏว่าพอเข้าศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยสองประเทศที่เคยได้อันดับหนึ่งเนี่ยเขาก็เลิกทำรัฐประหารไปแล้ว เพราะอาร์เจนตินา ก็มีการตั้งศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญคือทางออกทำให้วิกฤตมันมี ตัวตัดสินสุดท้ายแน่นอนคนที่เสียประโยชน์ก็จะไม่พอใจศาลรัฐธรรมนูญของอาร์เจนตินานะครับแต่ก็ก็ยังดีที่ยังยังยอมรับกันอยู่ถึงแม้ว่าไม่มีความไม่พอใจนะ ของกรีซของกรีซเนี่ยถึงแม้มีอยู่ครั้งหนึ่งซึ่งสิบกว่าปีมานี้มีความ วิกฤตทางเศรษฐกิจจนกระทั่ง ได้ข่าวว่าทหารเกือบจะออกมาเหมือนกัน แต่ว่าโอเคก็อยู่ภายใต้บริบทของยุโรปก็สามารถที่จะประคับประคองไม่ให้ ต้องตัดสินกันด้วยใช้กำลัง นี่ถ้าเทียบกับ Southeast Asia เนี่ยเราก็ยังเป็นประเทศที่ทำรัฐประหารสูงสุดอยู่ดี แต่แต่แต่เราต้องพึงตระหนักว่า พม่า ลาว เวียดนาม กัมพูชา อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย สิงคโปร์ หรือแม้เขามีรัฐประหารน้อยหรือไม่มีเลยนะครับ อย่างพม่าที่ที่บอกมีปัญหาเยอะจริงๆรัฐประหารนี่ครั้งสองครั้งเองนะ แต่เขาครองอำนาจยาว คือว่าเรามีรัฐประหารบ่อย แต่เราจะไม่มีไม่มีรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลอำนาจนิยม ที่เป็นนายกคนเดียวยาวๆ สิงคโปร์ไม่มีรัฐประหาร แต่ว่าลีกวนยูอยู่ในอำนาจเป็นนายกต่อเนื่องกัน ยี่สิบ กว่าปีนี่มันมันมันไม่ปกตินะ แล้วทุกวันนี้ลูกก็ยังสืบสานอยู่ มาเลเซีย มหาเทนี่ก็ ยี่สิบ กว่าปี ไม่มีรัฐประหาร ฮุนเซนนี่ตอนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในตำแหน่งยาวนานที่สุดในโลกละ สามสิบสาม ปี นี่พรรคต้องพูดถึงลาวที่เป็นพรรคคอมมิวนิสต์ของเขาอยู่กันมายาว เวียดนาม เพราะฉะนั้น สถานการณ์ของไทยเราเนี่ยก็คือได้อย่างเสียอย่าง แต่ไอ้ช่วงที่มีรัฐบาลที่อยู่ต่อเนื่องยาวนานเนี่ย ก็คือสมัยจอมพลสฤษดิ์บวกจอมพลถนอม จอมพลสฤษดิ์นี่ก็อยู่ สี่ ปีจาก ศูนย์สอง ถึง ศูนย์หก แล้วก็เสียชีวิต จอมพลถนอมก็อยู่ต่อจาก ศูนย์หก มาถึง หนึ่งหนึ่ง ถึงจะประกาศใช้รัฐธรรมนูญ เป็นรัฐบาลที่อยู่ในสภาวะอำนาจนิยมอ่ะไม่มีเลือกตั้งเลยเนี่ย เก้า ปี แต่ว่าจอมพลปนี่พูดยากเพราะว่า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึงสองพันห้าร้อยนี่มีรัฐประหารหลายครั้งแต่ว่าเขามีรัฐประหารปั๊บเสร็จแล้วเขาก็เลือกตั้งเลย ปีเดียวเลือกตั้งแต่ตอนนี้ลุงตู่นี่มาเป็นอันดับสองในประเทศไทยแล้วนะฮะเจ็ดปี คือห้าปีเนี่ยรัฐประหารเป็นหัวหน้าคสช พอปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยก็เลือกตั้งแล้วก็นี่อยู่มาสองปีก็เป็นเจ็ดเราเรารู้สึกว่านานนะ แต่ถ้าเราเทียบกับฮุนเซนเนี่ย คนละเรื่อง เราเทียบกับมาโคสฟิลิปปินส์คนละเรื่อง เทียบกับซูฮาโตโอซูฮาโตนี่อยู่ยาวมากครับสามสิบกว่าปี เรามีข้อด้อย แต่ข้อดีคือว่ารัฐบาลอำนาจนิยมเนี่ย ที่จะอยู่ยาวๆนะ อยู่ไม่นานนะทักษิณเนี่ยทำท่าจะเป็นอำนาจนิยมนะหรือไม่มีเลือกตั้ง แต่ก็อยู่ได้ปีเดียว หลังจาก สี่แปด ก็อยู่ได้ปีเดียว มองข้อเสียของเราเนี่ยนะ มันก็มีข้อที่ เขาเรียกว่าการสืบทอดอำนาจมันคงไม่ยาว แต่แต่แต่ลุงตู่อาจจะ ทำสถิติใหม่ได้ แล้วมันก็ในแรกไง คือไม่มีรัฐประหารแต่ก็ต้องอยู่กับแบบนี้ นี่นี่พูดอย่างเป็นกลางเลยนะ ไม่ได้ว่าดีหรือเลว แต่ว่าถ้ามันมันเป็นเงื่อนไขประวัติศาสตร์อะ ที่เราเราพบว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้ในประเทศ Southeast Asia ซึ่งมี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 เงื่อนไขคล้ายๆของเรา คือต้องเผชิญกับลัทธิล่าอาณานิคมในศตวรรษที่สิบเก้า มีประเทศเรานั้นรอดจากการเป็นเมืองขึ้น การเป็นอาณานิคมอะไรเงี้ยนะฮะ ผมว่าตอนนี้เราหลุดนะ หลุดที่ผมเชื่อว่ามันไม่มีรัฐประหารอีกแล้วล่ะผมเชื่อว่าบทเรียนที่เกิดขึ้นมาในรอบสิบปีเนี่ยมันอันตรายสุ่มเสี่ยงมากเลย ที่จะ ที่จะที่ทหารจะเข้ามาแก้ไขวิกฤตการเมืองโดยการทำรัฐประหาร และการชุมนุมในแบบสองฝ่ายปะทะกันเนี่ยผมคิดว่า คนคนไทยมีสติขึ้นปีหกสาม ที่มีการชุมนุมของพวกปลดแอกนะครับเยาวชนปลดแอกเนี่ยแล้วก็มีกระแสว่าฝ่ายที่แบบเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยม เราจะออกมาชุมนุมด้วยนะแต่ว่าเราได้ส่งสารไป อย่าได้ปกป้องสถาบันโดยการออกมา ประลองจำนวนคนบนท้องถนนกันเถอะเพราะที่ผ่านมามันอันตราย แล้วปรากฏว่าก็ไม่ค่อยออกมาก็ปล่อยให้เยาวชนเขา เขาชุมนุมไปแล้วก็ก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายครับผมเชื่อว่าแม้กระทั่งตัวสถาบันพระกษัตริย์เองก็ก็ก็เห็นว่าที่ผ่านมาในสมัยรัชกาลที่เก้าเนี่ย เป็นความหนักอกหนักใจของ พระมหากษัตริย์ที่ต้องเผชิญกับการก่อการกบฏบ้างการทำรัฐประหารและถึงเวลามีประกาศใช้ธรรมนูญชั่วคราวหรือว่ารัฐธรรมนูญ ถ้าท่านไม่ถ้าท่านไม่เซ็นอ่ะถ้าท่านไม่ลงพระปรมาภิไธยหมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าท่านไม่เห็นด้วยกับการทำรัฐประหาร เวลาทำรัฐประหารมันหมายถึงว่ามีคนที่ ยึดอำนาจ และคนเสียอำนาจ ประชาชนก็มีสองฝ่ายเป็นพระราชภารกิจอันหนักมากสำหรับพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญนะเราไม่รู้ใจพระองค์ท่านเนี่ยแต่เรารู้ว่าถ้าคิดแบบ rational choice เรามีทฤษฎีว่า เราจะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยเพื่อบรรลุเป้าหมายเราก็ต้องทำให้หนึ่งปลอดภัยไม่ ต้องไม่ให้ลงทุนมากเกินไปไม่ให้ประเทศเสียหายอะไรอย่างนี้นะครับ คือถ้าผมสมมติว่าผมเป็นพระมหากษัตริย์ในสถานการณ์เช่นนั้นเนี่ยผมไม่ต้องการการทำรัฐประหารเลย เพราะชื่อผมเนี่ยมันอยู่ว่าเป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญแต่รัฐธรรมนูญที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีผลกระทบต่อต่อตัวผมอย่างที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีพระมหากษัตริย์ พระองค์ไหนหรอกที่ในประเทศไทยนะผมผมผมเชื่อว่า เพราะว่ามันอันตราย เพราะฉะนั้นเวลาจะลงพระมหาไม่ลงเนี่ยมันก็เกิดสงครามกลางเมืองไม่ไม่ลงก็รับรองคนก็แตกกันแน่ ไม่มีการรับรองรัฐประหารมีแต่เซ็น เรียกว่ารับรองธรรมนูญรัฐธรรมนูญมันไม่มีเซ็นไม่มีเอามารับรองให้ไม่มีไม่มีมีแต่ว่าเซ็นธรรมนูญมันไม่เชิงเป็นเรียกว่า รับรองรัฐประหารแต่ว่า ก็สามารถเข้าใจได้อย่างนั้นเหมือนกัน เพราะว่ามันก็จะมีกษัตริย์ของสเปนที่เขา ต่อต้านรัฐประหารน่ะเวลาทหารทำรัฐประหารเขาก็ออกทีวีแล้วก็บอกเขาไม่เห็นด้วยซึ่งก็สุ่มเสี่ยง สุ่มเสี่ยงว่าถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนนะ ก็หมายความว่าทหารก็คงไม่เอาท่านไว้ในประเทศกรีซศึกกษัตริย์คอนสแตนตินเนี่ยก็ขัดขวางรัฐประหารเหมือนกันแต่ไม่สำเร็จก็เลยต้อง เตลิดเปิดเปิงบินหนีออกไปแล้วก็ในที่สุดแล้วทหารเขาก็ทำประชามติแล้วก็ล้มสถาบัน พระมหากษัตริย์ไปเลย ทีนี้ไอ้กระแสที่บอกว่าพระมหากษัตริย์อยู่เบื้องหลังรัฐประหารเนี่ย จริงๆแล้วนะครับมัน ในการศึกษาของนักรัฐศาสตร์รุ่นเก่า เช่นศาสตราจารย์ดรชัยอนันต์สมุทรวณิช รองศาสตราจารย์ดรกนลาสุขพานิชเอกแสงสีดรสุจิตบุญวงการอะไรพวกนี้นะเขาไม่ได้เห็นว่าพระมหากษัตริย์อยู่เบื้องหลังเขาเห็นว่ามันเป็นการแย่งชิงอำนาจระหว่างรัฐประหารระหว่างทหารกับพวกกลุ่มอำนาจอื่นๆแต่ว่า งานชิ้นแรกๆที่เริ่มพูดว่า รัชกาลที่เก้าเนี่ยอยู่เบื้องหลังรัฐประหารทุกครั้งเนี่ยนะครับ ก็คืองานของพอลแฮนลี่ งานของพอลแฮนลี่เนี่ยเขียนมา ออกตีพิมพ์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ หนังสือชื่อ The King Never Smiles นะครับและก็เป็นหนังสือที่ถูกแบน ปี สี่สิบเก้า นะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีนักวิชาการไทยที่ เขียนตามแบบนั้นเลย แล้วก็ขอโทษมันก็เลยกลายเป็นว่า เขาเลยกุข้อมูลขึ้นมาเลยไง อย่างที่ WATCHDOG เคยสัมภาษณ์ผมเนี่ย คืองานของอาจารย์รัตพลเนี่ยพยายามจะนะครับ ชี้ให้เห็นว่ารัชกาลที่เก้าอยู่เบื้องหลังรัฐประหาร ไล่มาตั้งแต่ สองสี่เก้าศูนย์ ที่ รัชกาลที่เก้าเนี่ยขึ้นครองราชย์ สองสี่แปดเก้า ท่านไปศึกษาต่อแล้วก็มีตั้งผู้สำเร็จราชการเนี่ยมันก็จะมีนักวิชาการที่ตามรอยพอลแฮนรี่ นะครับคล้ายๆแบบพอลแฮนรี่เนี่ยจุดจุดประกายขึ้นมาแต่พอลแฮนรี่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ใช่เขียนหนังสือเป็นหนังสือวิชาการนะเป็นหนังสืออ่านธรรมดา นะฮะแล้วก็ถูกแบนไปหลังจากนั้นก็มีกระแสมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็อย่างอย่างเช่นก็มีกระแสของอาจารย์สมศักดิ์ เข้ามาว่า รัชกาลที่เก้าพัวพันกรณีสวรรคตอะไรก็เนี่ยมันก็จะ กลายคนละจุดสองจุด ย่อยๆก่อมันเป็นวาทกรรมใหญ่ แล้วมันก็เผยแพร่ผ่านหนังสือผ่านอะไรก็ประกอบกับโซเชียลมีเดียมัน เจริญเติบโตนะครับมันก็เลยนำมาซึ่งความ เชื่อนะครับทัศนคติของคนรุ่นใหม่ ที่จะบอกว่ากษัตริย์ไม่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญแถมยังแทรกแซงทางการเมือง เยาวชนที่ไปขึ้นปราศัยที่ถูกจับ นะครับข้อหามาตราสิบสองก็พูดแบบเดียวกันหมดเลยนะฮะว่ากษัตริย์ขอให้อยู่กลับมาอยู่ใต้รัฐธรรมนูญเขาเขาไม่เชื่อว่าอยู่อยู่ใต้รัฐธรรมนูญเขาอยู่อยู่เหนือรัฐธรรมนูญ นี่คือปัญหาที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาที่นักวิชาการ จะต้องเอาข้อมูลมายันกันนะว่าตกลงอยู่ใต้หรือไม่ใต้ พระราชอำนาจเนี่ยควรจะมีมากน้อยแค่ไหนอย่างอังกฤษเวลาเปลี่ยนแปลงการปกครองมันเป็นระบอบพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐสภาขออนุญาตใช้คำรัฐสภาเพราะว่าอังกฤษไม่มีรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษร เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นประเพณีการปกครอง แต่ละคนที่จะตีความประเพณีการปกครองก็คือรัฐสภาเพราะฉะนั้นไอ้ช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครอง หนึ่งหกแปดแปด ของอังกฤษเนี่ยพระราชอำนาจไม่ได้หดหายไปทันทีอ่ะ ในสมัยควีนวิกตอเรีย ที่ตรงกับสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยในในช่วงครึ่งรัชสมัยแรกเนี่ยพระองค์ยังสามารถที่จะแต่งตั้งคนที่ได้รับเลือกตั้งเข้ามา เป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่ต้องคำนึงถึงเสียงข้างมากก็ได้ไงครับเป็นพระราชอัธยาศัยของท่านที่จะเลือกคนที่ผ่านการเลือกตั้งเข้ามาแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นมันมันมีวิวัฒนาการ นะครับออย่างของ เดนมาร์กเปลี่ยนแปลงการปกครองสองแปด หนึ่งแปดสี่เก้านะครับคศหนึ่งแปดสี่เก้านะครับ เหมือนกันเลยพอเปลี่ยนใหม่ๆเนี่ยในรัฐธรรมนูญก็ยังกำหนดว่าพระมหากษัตริย์สามารถเลือกคนในสภาเนี่ยมาเป็นนายกได้ โดยไม่ต้องคำนึงถึงเสียงข้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีวิวัฒนาการเนี่ยแต่ของเราเนี่ยเปลี่ยนสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยเราจะให้ปั๊บทันที ไปเลยอย่างนั้นเนี่ยเช่นอำนาจหายหมดหมดหมดเลยเนี่ยบางทีมันก็มันมันมันไม่เป็นจริงทีนี้ <coughs> ไอ้ปัญหาที่เป็นปัจจัยเร่งหรือกระตุ้นให้คนคิดว่าพระมหากษัตริย์ไม่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญในสมัยรัชกาลที่สิบเนี่ยมันก็มีอยู่สองเรื่องใหญ่ๆอันนี้ผมพูดถึงเรื่องในแง่กฎหมายนะครับไม่พูดถึงเรื่องของแบบข่าวลือที่บอกว่าคนหายตัวไป หรือคนถูกขังอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ สำนักพระราชวังหรือท่านเลขาจะต้องเคลียร์ว่าคนใน ที่เคยเป็นอดีตนะพระบรมวงศานุวงศ์หายไปยังไงนี่มันท่านท่านต้องเคลียร์ นะครับแล้วก็จะมีพระราชกิจ ราชกิจจานุเบกษาบอกว่ามีคุกอยู่ในวังอะไรเงี้ยซึ่งมีแปลนออกมาอันนี้ก็รู้กันหมดว่าต้องอธิบายอันนี้ต้องอธิบาย แต่เรื่องกฎหมายเนี่ยก็มีอยู่สองกฎหมายก็คือกฎหมาย พระราชบัญญัตินะครับทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ที่ออกในสมัยสนช หลังรัฐประหารห้าเจ็ดนะครับแล้วก็มีการพูดว่าให้อำนาจท่านมาในการทำอะไรเยอะแยะ <coughs> นะครับ อันที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของพรกเกี่ยวกับโอนกำลังทหารเนี่ยซึ่งคนก็พูดกันเยอะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ทำให้พระราชอำนาจมากเกินแต่ทีนี้ใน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 ความเห็นของผมเนี่ยผมคิดว่าใครเป็นคนออกกฎหมาย ก็ก็สภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ย ท่านไม่ได้ออกกฎหมายเองเพราะฉะนั้นในแง่นี้คือว่าสภามีอำนาจในการออกกฎหมายและไปออกกฎหมายเปลี่ยนแปลงเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินให้ท่านนะฮะเขาบอกว่าสภาเป็นคนทำอย่างนี้ก็สภาต้องอธิบายให้ประชาชนทราบ ว่าเหตุผลคืออะไร ถึงบอกว่าเออมีเบื้องหลังเนี่ยไอ้แบบประเภทเบื้องหลังแต่ขอโทษคนคนห้าร้อยคน คุณก็ต้องดูคำอภิปรายว่าตกลงเหตุผลอะไร อย่างพรกก็เหมือนกันนะไอ้เรื่องกองกำลังทหารเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เกิดขึ้นในสมัยที่ มีสภาที่มาจากการเลือกตั้งแล้วแล้วพรรคอนาคตใหม่เขาก็เขาก็ดีเขาก็เขาก็ต้องการที่จะขัดขวางตรงนี้ว่าเอ๊ะตกลงทำไมหรืออะไร ไอ้ตรงนี้มันเป็นเรื่องปัญหาของสภา ในระบอบการปกครองพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยประเด็นสำคัญคือว่าสภาเนี่ยจะต้องจำกัดพระราชอำนาจให้ได้ จำกัดผ่านทางกฎหมาย และถ้าจะออกกฎหมายขยายพระราชอำนาจก็ต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจได้ว่าอันนั้นไม่ได้กระทบกระเทือนต่อสิทธิเสรีภาพหรือผลประโยชน์ของแผ่นดิน อันนี้คือสองอันที่สำคัญ แต่ผมก็ยังยืนยันว่า ภายใต้กระบวนการเนี่ยมันก็เป็นกระบวนการที่พระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอยู่ดีเพราะท่านไม่ได้มีสิทธิ์ในการออกกฎหมายระบอบพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญมันก็อาจจะมีจุดอ่อนตรงนี้ก็ได้ที่เรียกว่า พระมหากษัตริย์อาจจะอาจจะมีอิทธิพล คำว่าอิทธิพลมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าไปสั่งการโดยตรง ไอ้ตรงนี้ก็ต้องเคลียร์ว่ามันคืออะไรไม่งั้นมันก็จะเป็นปัญหาที่ ที่ก็ก็ เยาวชนก็จะมีปัญหาอะไรเยอะแยะนะครับคนไม่ใช่เยาวชนด้วยคนผู้ใหญ่ก็ยังคิดสงสัยอยู่ผมยังยืนยันนะว่าสภาควรจะต้องออกมาอธิบายอย่างอย่างคนเสนอเสนอพรกโอนกำลังเนี่ยคือคือฝ่ายครม.เสนอเนี่ยคุณต้องอธิบายว่าโอนไปเพื่ออะไร คือแทนที่จะให้ประชาชนอย่างเยาวชนเนี่ยเข้าไปแหกปากร้องโวยวายว่าจะต้องปฏิรูปสถาบันเนี่ยก็สภามีหน้าที่ที่จะต้องทัดทานสิ่งเหล่านี้ก็สมมติว่าถ้าถ้าสสในสภาไม่ไม่ลงคะแนน ให้พรกตัวนั้นผ่านมันก็ไม่ผ่านนั่นแหละแล้วสสทำไม่ทำหน้าที่ของตัวเอง แล้วสสควรควรจะต้องเขาเรียกว่าอภิปรายให้ถึงที่สุด ว่าตกลงแล้วเรื่องนี้มันมันคืออะไรกันแน่เพราะฉะนั้นในแง่นี้ต้องยอมรับว่าพรรคอนาคตใหม่ในสมัย อาจารย์ปิยบุตรที่เขา ยืนยันประเด็นเรื่องนี้ก็ต้องก็ต้องให้เครดิตเขาไม่งั้นมันก็ต้องกลายเป็นประชาชนออกมา ออกมาเรียกร้องต่อสถาบัน มันก็ไม่ถูกอ่ะเพราะจริงๆแล้วการเมืองระบบสภาเนี่ยความขัดแย้งปัญหาอะไรต่างๆมันต้องไปอยู่ที่สภา อย่างสมัยคุณทักษิณเนี่ยแทนที่จะใช้สภาเนี่ยในการที่จะเคลียร์เรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายหุ้นโดยไม่เสียภาษีแค่การแค่กับยุบสภาแล้วก็ให้เรื่องนี้ไปลงที่ถนนโดยการเลือกตั้งว่าให้ประชาชนตัดสินมันไม่ได้ไงเพราะไอ้ตัดสินมันต้องตัดสินนโยบายเขากำลังให้ประชาชนเป็นศาลเตี้ยเพราะเขาคิดว่ายังไงเนี่ยประชาเสียงข้างมากเขาเขาจะได้ชนะเลือกตั้งอยู่แล้ว ไม่มี ไม่มีเหตุผลมันจะเปลี่ยนได้ยังไงนี่เป็นข่าวลือ ตรรกะวิบัติคือไม่เปลี่ยนก็หาว่าจะเอาประยุทธ์อยู่ พอเปลี่ยนก็บอกว่าไม่ชอบประยุทธ์แล้วนะครับไม่ปล่อยตัวเพนกวินก็บอกว่าท่านไม่ปล่อย พอปล่อยตัวก็บอกว่าท่านเนี่ยเชื่อโชคลางอะไรเงี้ยตรรกะมันตรรกะแบบนี้ไม่อย่างนี้เล่นเล่นเล่นอย่างนี้ไม่ได้อะมันมันอะไรอะไรก็ผิดหมดอย่างนี้มันมันมันใช้ไม่ได้ ไอ้เปลี่ยนตัวนายกเนี่ยขอโทษนะครับ พลเอกประยุทธ์จะได้มาซึ่งนายกเนี่ยมันไม่ใช่ท่านสั่งได้ทันทีมันจะเป็นเรื่องการลงคะแนนเสียงของผู้คนแม้กระทั่งแบบ คุณอภิสิทธิ์จะเป็นนายกที่บอกค่ายทหารเนี่ยเอาถ้าถ้าเนวินเขาไม่เข้ามาร่วมตรงนั้นก็ไม่ได้เป็นมันมีปัจจัย factor เยอะแยะตั้งแต่คะแนนเสียงเลือกตั้งคะแนนโห คุณจะคิดว่าแบบว่าพระมหากษัตริย์นี่สามารถที่จะไปคุมไปได้ทุกเรื่องทุกอย่างขนาดนั้นเนี่ยผมว่ามันมันมันคิดเขาเรียกว่ามันเป็น มันเป็นการ อะไรอะ จินตนาการมาก แล้วเป็นตรรกะที่วิบัติมากที่บอกว่าไม่ปล่อยก็เพราะท่านปล่อยก็ท่านอะไรเงี้ย โอ้ มัน ผมผมผมไม่เชื่อเรื่องเปลี่ยนตัวนายกเลย ผมไม่เชื่อ